สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับ คลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูอีกหนึ่งวันนะครับผมโดยที่วันนี้ ผมก็จะมาพูดเรื่อง ต่างๆรอบรั้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่ดาวิดเดเคอาได้ ประกาศอำลาไปแล้วนะครับ มันก็จะมี ข่าวที่ตามมาหลายข่าวนะ มันจะต่อเนื่องกันก็คือทั้งผู้รักษาประตูคนใหม่อังเดรโอนาน่านะครับ ก็ยัง กำลังดิวกันอยู่ตามข่าว แล้วก็หลังจากที่ดาวิดเดเคอา ได้ออกจากสโมสรไปนะครับ นักเตะคนใหม่ที่ ที่เป็นพี่ใหญ่ภายในทีมเหมือนกัน พี่ใหญ่ก็คือหมายความว่าเล่นใน ทีมชุดใหญ่ นานที่สุดตอนนี้มันจากเดเคอาเนี่ยมันก็กลายเป็นลุคชอนะครับ ที่เล่นให้กับ senior senior squad ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเก้าปีแล้วในตอนนี้ คือเยอะที่สุดภายในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้แล้วนะครับ รองลงมาก็จะมีอองโตนี่มาร์ซิยาลมาคัสแรชฟอร์ดที่เล่นมาแปดปีแล้วนะ โอ้จนถึงมาร์ซิยาลแล้วก็แรชฟอร์ดเริ่มเป็น senior แล้วนะในตอนนี้ แล้วก็ มันก็เสียสถิติไปอีกหนึ่งสถิตินะครับ หลังจากที่ ดาวิดเดเคอาได้ออกจากทีมไปก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีนักเตะที่ ที่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ครั้งแรกเลยที่อยู่ในทีมเนี่ยในรอบ สามสิบ ปีนะครับ คือในรอบ สามสิบ ปีเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีนักเตะที่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในทีมอย่างน้อยหนึ่งคน แต่ว่าฤดูกาลที่จะถึงนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย แล้วก็ถ้าดูตามข่าวนักเตะใหม่ที่มีโอกาสเข้ามาเนี่ย ไม่มีใครที่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย ไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่า ไซออนซูซูกิ หรือแม้กระทั่งเมสันเมาท์ที่เพิ่งย้ายมาก็ยังไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือรัสมุสฮอยลุนนะครับผมก็ยังไม่เคยได้แน่นอนนะ เพราะว่าเขามาจากลีกอื่นนะ คือสุดท้ายอ่ะคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ ปล่อยดาวิดเดกาที่อยู่กับทีม สิบสอง ปีก็ กลายเป็นลุคชอที่อยู่กับทีม เก้า ปี เป็น คนที่อยู่นานที่สุดในตอนนี้ โดยที่ลุคชอย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ในยุคของหลุยส์ฟานกาลนะครับ ก็ตอนนั้นก็คือลุคชอกำลังเอ่อ ยังหนุ่มๆเลยในตอนนี้ ล่าสุดลุคชอก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับผม ส่วนอันดับสองที่ลังมาก็คืออย่างที่บอกไปมาคัสแรชฟอร์ด แล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลเข้ามาอยู่ในทีมปี สองพันสิบห้า มาร์ซิยาลเนี่ยมาในการซื้อตัวมาจากลีกฝรั่งเศสนะครับ อองโตนี่มาร์ซิยาลซื้อตัวมาจากโมนาโก ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดก็ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ในปี สองพันสิบห้า เหมือนกัน ก็ข่าวนี้ก็ใจหายนะ เพราะว่า ลุคชอว์กลายเป็น senior ภายในทีมเรียบร้อยแล้ว คือเรื่องของดาวิดเดคา มันก็มีเสียงแตกเป็นสองฝั่งนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอล ในประเทศไทยหรือว่าแฟนบอลต่างประเทศนะ ฝั่งหนึ่งก็มองว่าสโมสร รวบรัดเกินไปนะ ผมจะใช้คำว่ารวบรัดเกินไปในการที่ ประกาศ แยกทางกับเดเคอาโดยใช้โซเชียลมีเดียแทนที่จะเป็นการแถลงข่าวหรือว่า มีการแจ้งก่อนหน้าที่ เดเคอา จะมาโพสต์นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเหมือน เดเคอา เขาก็ งอแงอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่เขาฟอร์มดีเขาก็มีงอแงเหมือนกัน แล้วก็ เทนฮากเขาก็ต้องการจะ ได้ตัวผู้เล่นคนใหม่นะครับ แล้วช่วงนี้ก็ช่วงปิดฤดูกาลนะ มันก็มีทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่เข้าใจสโมสรแล้วก็ฝ่ายที่เห็นใจ เดเคอา นะ อันนี้ก็อยู่ที่ความเห็นของแต่ละคนเลยนะ เราก็ รับฟังได้นะ แต่เราก็ไม่ควรจะไปตัดสินคนอื่นนะครับ อันนี้ผมก็ พูดเป็นกลางเป็นกลางนะ เพราะเรื่องของดาวิดเดกามันก็ซับซ้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ของเรื่องของดาวิดเดกา ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องการเสริมทัพกันบ้าง คือ Manchester Evening News นะครับ โดยจอร์จสมิธเนี่ยวันนี้เขาได้ เขียนคอลัมน์บอกว่าเอริกเทนฮากตอนนี้ต้องการ เสริมผู้เล่นแค่สามตำแหน่งในซัมเมอร์นี้นะครับ คือได้เมสันเมาส์มาแล้ว ส่วนอีกสองคนเนี่ยอยากจะได้กองหน้าก็คือราสมุสฮอยลุนนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าก็พร้อมที่จะ พอได้ครบสามเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสที่จะลดช่องว่าง ลดช่องว่างระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับแมนยูจะได้ขยับเข้าไปใกล้ แต่ผมคิดว่านะความคิดของผมเองเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลเขาก็เสริมทัพเหมือนกัน เขาก็ขยับห่างแมนยูไปอีก นะครับ แล้วก็ดูดูแมนเชสเตอร์ซิตี้สิก็ได้ ได้ตัวใหม่มาแล้วนะ ส่วนอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็ได้ทั้งไคฮาวเวิร์ดนะครับ แล้วก็ดีแคทไลท์ก็ไปอีกนะ โอ้โห ผมว่าเขาขยับห่างแมนยูไปอีกนะ แมนยูได้เมสันเมามาคนเดียวนะครับ ก็ต้องดูต่อไป คือทางจอร์จสมิธเนี่ยเขาก็ได้ บอกว่า เอ่อเทนฮากเนี่ยอยากจะได้นักเตะ เอ่อเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะ ถึงเกม pre-season คือถ้าอย่างช้าสุดเนี่ยคือต้องต้องได้มาก่อนที่จะเปิดบ้านเจอวูฟแล้วนะครับ ในเกมเปิดสนามเนี่ย ต้องได้ตัวมาก่อนแล้วนะแต่ได้เมสันเมาส์มาแล้วก็เหลืออีกสองตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูแล้วก็กองหน้า ในตอนนี้ส่วนไซออนซูซูกิก็ยัง รอฟังข่าวอยู่ว่าจะย้ายจากอุเรวะลิดไดมอนด์มาหรือเปล่านะครับ พูดง่ายก็คือสี่ตำแหน่งเนี่ยโอนาน่าซูซูกิเมาส์แล้วก็ฮอยลุนตลาดนี้นะ คือคงไม่มีดีลช็อคแบบคาเซมิโร่ ฤดูกาลที่แล้วนะหวังว่าหวังว่านะครับ คือพอได้ครบทุกตำแหน่งแล้ว เราก็จะสามารถ วาด squad ของแมนยูได้แล้วผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะมี อังเดโอนาน่าทอมฮีตันเซออนซูซูกินาธานบิชอปนะครับตอนนี้มีสี่คนแล้วก็ยังไม่รวมดีนเฮนเดอร์สันอีกคนหนึ่งนะครับ ส่วนกองหลังเนี่ยก็จะมีเดียโก้ดาโลอารอนฟานบิสซาก้าลาเฟลวาลาลิซันโดมาติเนสวิกตอร์ลินเดเลฟลุคชอไทเรลมาเลเซียแล้วก็อัลบาโลเฟอร์นันเดสนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยก็ น่าจะไม่อยู่ในแผนนะน่าจะหาทางขายอยู่ในตอนนี้นะครับตามข่าวนะแฮร์รี่แม็กควายตอนนี้ ก็ มีโอกาสที่จะย้ายพอสมควรเพราะว่ามีข่าวว่าแม็กควายเนี่ยเตรียมที่จะเข้าไปพบกับเอริกเทนฮากแล้วแล้วก็จะพูดคุยถึงอนาคตของตัวเองต่อไปในก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนี้ ส่วนกองกลางนะครับในรายชื่อเนี่ยเฟสเฟสมีข่าวว่าจะย้ายเหมือนกัน คือเฟสมีข่าวว่าตอนนี้ฟูลแลมติดต่อเข้ามานะครับฟาบิโอโซ ฟาบิโอโลฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับเขาได้รายงานเรื่องนี้ว่า ฟูลแลมเนี่ย ต้องการที่จะยื่นข้อเสนอมาซื้อตัวเฟสส่วน ทีมจากลีกอื่นก็จะมีทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียนะที่ต้องการจะได้ตัวเฟสเหมือนกัน ครับก็ต้องรอดูว่ายังไงพอสมมุติว่าตัดเฟสออกไปนะทีมของแมนยูตอนนี้กองกลางก็จะเหลือคาซิมิโร่เมสันเมาส์กองกลางตัวใหม่คริสเตียนอีริกเซนบรูโน่เฟอร์นันเดสสกอตแม็กทอมิเน่แล้วก็จะมีคอบบี้ไมนูอีกคนหนึ่งที่ดันขึ้นมานะครับในตำแหน่งกองกลาง ส่วนกองหน้ากองหน้าเนี่ยยังเหลือเยอะ อองโตนี่มาร์ซิยาลเจดอนซันโชอามัดเดียโลลาสมุตฮอยลุนนะครับ แล้วก็จะมีแอนโทนีมีมาคัสเลฟอร์ดอเลฮันโดกานาโชเลยครับแต่ผมมองว่านะ แฮร์รี่เคนยังเป็นคำคำถามอยู่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่า ทีมไหนจะได้ไปนะครับก็ขอลุ้นลึกๆแล้วกันนะในใจผมลุ้นลึกๆอยากจะได้แฮร์รี่เคนด้วยนะครับ นี่ก็คือ เอ่อ squad squad ในฤดูกาลหน้าคร่าวๆที่เราพอจะมองภาพออก แล้วก็อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของกัปตันทีม มีข่าวว่า เอริกเทนฮากเนี่ยเตรียมที่จะเอาปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยมาให้บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วนะครับ ก็คือจะยึดปลอกแขนจากแฮร์รี่แม็กควาย ค่อนข้างจะแน่นอนนะ ค่อนข้างจะแน่นอนเดี๋ยวก็จะได้คำตอบนี่แหละก่อนที่จะไปถึงเกม pre-season หรือว่า อย่างช้าก็คือก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะจะรู้แล้วว่าบรูโน่เนี่ยจะได้เป็นกัปตันแทนแฮร์รี่แม็กควายหรือเปล่านะครับอันนี้ ก็ ต้องรอดูนะครับต้องรอดู ผมว่าถ้าแม็กควายไม่ค่อยได้ลงก็ให้บรูโน่ไปเถอะนะเรื่องปลอกแขนกัปตันทีมนะ ก็จะประมาณนี้เพราะว่าบรูโน่อ่ะเขา เขามีประสบการณ์ในการเป็นกัปตันทีมแล้วตอนอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะที่จะให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นกัปตันทีมนะแล้วก็ช่วงที่เขา สวมปลอกแขนแทนแฮร์รี่แม็กควายนะก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ว่า มีภาวะความเป็นผู้นำอยู่ คือมันมีหลายเคสนะที่ คือบรูโน่ข้อเสียของเขาก็มีข้อเสียของเขาก็คือเรื่องการโต้เถียงกับกรรมการการบ่นในเกมนะแต่พอ หลังจากที่เขาได้ปลอกแขนไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเนี้ยลดลงแล้วก็จะการกลายเป็นการใช้เหตุผลในการคุยกับคู่ต่อสู้คุยกับกรรมการมากกว่านะมันเหมือนกับหลายคนที่เป็นนักเตะในอดีตนะนักเตะทีมอื่นหรือว่าเป็นตำนานทีมอื่นที่เอายกตัวอย่างรูนี่เนี่ยเวลาได้ปลอกแขนเนี่ยเขาก็ต้องใจเย็นลงหน่อยอาจจะมีหลุดบ้าง นะรูนี่ในอดีตเนี่ยตอนก่อนที่จะได้ปลอกแขนกัปตันทีมก็เฟี้ยวสุดๆเหมือนกันแต่พอ พอได้เป็นกัปตันทีมเต็มตัวนะ มันก็จะ ก็จะลดความห่ามลงนิดนึงนะบวกกับอายุส่วนบรูโน่เนี่ยมันจะคนละภาพกันเลยนะ ช่วงที่บรูโน่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นรองกัปตันทีมแล้วเขาก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอยู่ อ่าเป็นช่วงๆแล้วก็ระยะยาวไปเลยเลยนะเพราะแม็กควายไม่ค่อยได้ลงแต่ว่ามันไม่เหมือนกันอันนี้คือการแต่งตั้งแต่งตั้งนะให้เป็น ผู้จัด <coughs> ขอไปครับ คือการแต่งตั้งเนี่ยให้เป็น กัปตันทีม อ่า อันดับหนึ่งนะครับไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วเป็นรองเป็นอันดับสองนะครับมันก็จะต่างกันอยู่นะก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับมันก็เราก็ต้องรอดูต่อไปหลังจาก อี อาร์ ไปแล้วนะ ต้องรอลุ้นดีลของโอนาน่านะครับผมก็จะประมาณนี้ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe แล้วก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็ฝากด้วยส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว